สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะจ๊ะ ตอนนี้พาพี่โคกไปเที่ยว พี่โคกนั่งดีๆลูก พาพี่โคกไปเที่ยว พี่โคกไปหาใคร พี่นก พี่โคกนั่งรถ ชอบไหมลูก ชอบไหม ฟินไหมลูก ฟิน แม่ค่อยๆขับเด้อ ได้ไม่เสียวเด้อ พาพี่โคกไปหาใครวะ ฮะ พาพี่โคกไปเที่ยวไหน นั่งฟิน ไปไหนลูกไปไหน ไป พาพี่โคกไปเที่ยวดีกว่า ไปแล้วแล้ว นั่งดีๆเด้อลูกเด้อ เออ นั่งดีๆ ไปแล้วเด้อ ไปเที่ยวไหนกันนะโคกเอ้ย พาพี่โคกไปไหนกันเด้อ นั่งดีๆลูก นั่งดีๆ เออ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว แล้ว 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 โอเค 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 นั่งดีๆเด้อ เออ นั่งดีๆ ดีมาก ดีมาก โอ้ หอมดอกไม้ป่าจังเลยเนาะโคกเนาะ ตอนเช้านี่อากาศดีจังเลย ให้พี่โคกไปไหนเนาะ นู่นนะคะ FC นั่งชมวิวค่ะ บรรยากาศดีมาก เช้านี้อากาศดีมาก ไปไหนลูก ไปไหนกัน พี่โคกไปไหนมา เอ๊ะ แม่จะพาพี่โคกไปไหนเนาะ เอ๊ะ พี่กิอยู่ไสล่ะ พี่กิอยู่บ้านเด้อ พี่โคกเด้อ เอาออกมาทีเดียวสองตัวไม่ได้นะคะ FC เดี๋ยวจะทะเลาะกัน อ้าว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ที่วิ่งเล่นพี่โคก โอเค รถไม่มี เป็นไง ถึงแล้วลูก ถึงแล้ว ถึงไหนกันเนี่ยแม่ ฟินมะ ฟินมะ ถึงแล้ว เจ้าของบ้านอยู่ไหม เจ้าของบ้านไม่อยู่ นี่ อยู่แต่พี่หมูหวาย พี่หมูหวาย พาน้องมา เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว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  พาน้องมาพี่หมูหวาย แม่หวัดดี อย่าลูก อย่า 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 เออ หมูหวาย หมูหวาย เดี๋ยว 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 เป็นไงแม่ ลองดูดิ ไป จับเชือกมันเลยแม่
อ่ะ หนูหวายเบิ้ง
หนูหวายให้แม่เบิ่งน้องก่อน หมูหวาย เอ้ย โอ้ย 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 ไอ้หวายก็เนาะ โอ้ย โอ้ย เอาแม่ลองดู เอ้ย <laughs> อยากเล่น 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 โอ้ย ไม่อยากให้อุ้ม ไม่อยากให้อุ้ม เป็นไง แม่ น้ำหนัก
หนักแล้ว หนักแล้ว
หนักแล้ว ไป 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 โอ้ย
อ่ะ ไป ไปซะ ไปเล่นด้วยกันซะ
ไป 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 ไป
เอา
ไปนู่น ไป
วิ่งเลย
ไปนู่น
วิ่งเลย
ไปกลางทุ่งเลย ไป
เอาพากันวิ่ง
ไป ไป มา มานี่ พี่โค้กมานี่มา มาเร็วเร็ว เอ้ย นั่น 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 ไม่ทำน้อง ไม่เจอน้องหลายวัน
แต่ว่าเขาจะทำแบบนั้นเหรอคะ เออ เอาละ เอาละ เอาละ
<laughs> หาที่เล่นหาที่เล่นหาฉี่กันฉี่กันฉี่กันแหมฉี่ไกลบ้านให้เนาะ
อันนี้ให้จองเสื้อละมันเลย
จองไข่ละมันเลยเอ้ยทำทินทำทิน หมูหวานทำทินอย่าไปเล่นต้นไม้แม่นะน่ะแม่ออฟตีด้วยน่ะเอ้า ต้นอะไรน่ะแม่
ต้นอะไรโอ้เล่นรถอันนั้นต้นอะไรนะต้นข่า
มานี่มานี่มานี่โอ้
เอาแล้วค่ะ
ยวิ่งแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหวิ่ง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 
โอ้ยแม่จะเวียนหัวกับสองคนนี่แหละ
มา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 ทางนี้มาลูกมาจะออกถนนมานี่มา มาเร็ว
นัดพาวิ่งไปทางนู้นเร็ว
มามาโคกมาเร็ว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 
กว้างๆนู่น
พี่โคก
ไปเลยหนูไว้ไปเลยนัดพาวิ่งเลย
มาเร็ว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 โอ้ไปเร็ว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 
นัดพาวิ่งเลย
เอ้ยสองคนนี้เอ้ยมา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  เอามา
เอาวิ่งใส่จอบเลยบัดนี้
มา เออ มาเร็ว ทำไมบ้านแม่ออฟมันฟางจังเลยเนาะมันคงคิดในใจเนาะ พามาที่ไหนอะเนี่ย ปล่อยที่บ้านแม่มันก็เข้าป่า
วิ่งเลยเอาวิ่งเลยวิ่งเลยไปสนามตรงนู้นยิ่งดีเลยค่ะนัด
ไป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 มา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 เร็วมาเร็ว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  เอาหมูไหวมาเร็ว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  เออ อย่าขู่น้องงั้นดิลูก
ไปทุกวันค่ะเมื่อวานก็ไปนะคะคุณเลิฟลี่อยู่นะคะแต่คุณแม่ไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าบางทีนะคะ
หนุกไหมหนุกไหมหนุกไหมเอาหนุกไหมหนุกไหมหนุกไหมโอ้ตามเสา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 หนุกไหมหนุกไหมหนุกไหม
ก็ให้
โอ้ โอ้โอ้ คอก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 มานี่มา ไหวมานี่เร็ว
สวัสดีนะคะคุณแม่อมพรสวัสดีจ้า คิดถึงคิดถึงค่ะเดี๋ยววันนี้
มาเร็ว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 มาเร็วเร็วเร็วพี่ก๊อกมาเร็วเร็วเร็วแม่ไหวเร็วเร็วอ้าวโอ้ตาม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  เฮ้ย
ชอบแล้วค่ะเพื่อนไม่มีเนาะ ชอบมากค่ะอยู่ที่บ้านก็เหมือนกัน
ชอบน้องแน่มันอ่ะ หมูหวายมานี่มาเร็ว
ค่ะก็จะเก่งกว่ากันเอ้ย
หมูหวายหมูหวาย
วิ่งวิ่งวิ่ง
มาเร็วเร็วพาน้องมานี่เร็ว
เดี๋ยวแม่จะพาวิ่งไป วิ่งไปทางนั้นนู่น
หนูวิ่งไม่ไหว
เดี๋ยวแม่จะพาวิ่ง
เดี๋ยวแม่เอาพาวิ่งเองสิ
มาเร็วมาเร็ว
ไปเร็ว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  เร็ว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 
พวกมาเร็วมาเร็ว
ไปดมตูดเขาไปดมตูดเขาโอ้ย ไปดมตูดเขาโอ้ยอยากจะเล่นกับน้องอ่ะเล่นไม่เป็น
มาเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
เออวิ่งให้เหนื่อย
วิ่งมาเร็ว ชอบเพื่อนแต่ไม่มีเพื่อน
ชอบเพื่อนเนี่ยแม่ก็หาเพื่อนให้เขาสักตัวนึง
ไปหาจองทุกที่
แม่มีลูกหมาตัวนึงเอาวะ เอาบ่แม่
ของใคร
นั่นแม่มันคาบไม้ไปให้แม่แล้ว
เอาภาพไม้ไปแล้วไปล้มแต่กล้องแม่เด้อ
มามาพี่โคกมาเอามาให้แม่มาเร็วเร็ว พี่โคกเอาไม้มาให้แม่
ชวนวิ่งชวนวิ่งชวนวิ่ง
โอ้ย หมูหวาย หมูหวาย หมูหวาย
ไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่กันแล้ว
หมูหวาย พี่โค้ก โอ้ย ไปนอนเล่นกันอยู่นั่นน่ะ <laughs>